สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
สิริกันทิพย์
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา
จิรนันท์ ศรีต่ายขำนิชาพัฒน์แดงเมือง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ธิน
เป็นวันที่สอง
ชยรัตน์ชวีรัตน์ชลิตาสุขสว่างทิติศักดิ์
ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
กมลวราพงศ์เปมิกาโตพ่วง
โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ
พงศิริจันเสา พรทิพย์นุชนาถ วรรัตน์เอกประทุม วิภาวรรณบุญนาค
คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ
สิรินาถบุญถึกจริทองคำ สุภกรสุขสถิตพรการีโลหะคง
และผู้สำเร็จการศึกษา จากคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร
ที่หเป็น
คณะวิทยาศาสตร์วิทยาลัยบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุรศักดิ์ตัน พันตรีโท
วิทยาเขตชุมพร
การเงินรังสรรค์ต่อไปวัน
รับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองคน
ธนิศรศรีรัตน์วาสนาชมตัง อาทิตยานุกร
โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานความว่า
ชริญญาสุขน้อย วิภาวรรณเชิงดี สง่าเกตุ
เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวแก่บัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าวิกฤตด้านอาหารเป็นปัญหาที่สำคัญของโลกบัณฑิตจึงต้องร่วมกันเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่ประเทศด้วยการพัฒนาเกษตรกรรมและเทคโนโลยีด้านอาหาร โดยยึดถือหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ทุกท่านว่าการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือนเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเสถียรภาพทางอาหารของประเทศเพราะเป็นการเสริมความมั่นคงในระดับฐานรากอย่างแท้จริง ในการนี้ต้องอาศัยความรู้ในการบริหารจัดการพื้นที่ร่วมกับการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบตามศาสตร์พระราชาโดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับธรรมชาติผสมผสานกับภูมิปัญญาพื้นถิ่น หากบัณฑิตจะได้นำความรู้ที่มีอยู่ไปปฏิบัติใช้ให้สำเร็จผลดังกล่าวนี้และสามารถส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติได้อย่างกว้างขวางแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์แก่การพัฒนาภาคการเกษตรทั้งเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนส่งผลให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าและผาสุกมั่นคง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพว่าที่พันตำรวจตรีประสานคงประสิทธิ์เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายกดระเบิดที่ฝังไว้บริเวณถนนในพื้นที่เกิดเหตุขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุกรณีคนร้ายร่วมกันก่อเหตุวางเพลิงเผารถในท้องที่บ้านสนามบินหมู่ที่หนึ่งตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดเมืองยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย จากนั้นผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจเอกภาสกรคำดีและอาสาสมัครทหารพรานกามานซาลีมะลีเยงเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพร้อมกับเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบตำรวจสุวิทธนวงศ์สิบตำรวจเอกไกรศรีโรจโนดมและสิบตำรวจโทสุทัศน์มูลเงินเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
ก็อันนี้เป็นคลินิกครับ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนในพื้นที่จังหวัดตรัง วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายถากูลพานิชรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานที่โรงแรมธรรมรินทราอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพประชาชนตลอดจนสุขภาพของสัตว์เลี้ยงเพื่อให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย โดยทรงมีพระปณิธานให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกที่มีพันธสัญญาให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดจากโลกในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับโครงการฝึกอบรมนี้มีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ครูผู้สอนด้านสุขศึกษาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและตัวแทนชุมชนในพื้นที่รวม สองร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งการบรรยายทางวิชาการและการฝึกใช้แอปพลิเคชันตลอดจนการระดมความคิดเห็นร่วมกันโดยคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพสัตว์สุขภาพคน การจัดการปัญหาสัตว์เลี้ยงในชุมชนเข้าใจวิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างมีประสิทธิภาพสามารถนำไปขยายผลสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนาสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ